คำเตือน การซื้อขาย Binary Option และ CFDs มีความเสี่ยงสูง และอาจไม่เหมาะสำหรับนักลงทุนทุกคน โปรดลงทุนด้วยความระมัดระวังและไม่ใช้เงินที่คุณไม่สามารถสูญเสียได้ สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันมาสเตอร์โบจาก BO Academy Thailand วันนี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนการถอนเงินจาก IQ Option กันนะคะ เพื่อให้คุณสามารถถอนเงินได้อย่างราบรื่นและง่ายดาย ขั้นตอนที่ 1 เปิดแอป IQ Option ก่อนอื่น เปิดแอป IQ Option บนอุปกรณ์ของคุณให้เรียบร้อย แล้วเข้าไปที่หน้าบัญชีผู้ใช้ของคุณ ซึ่งจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปโปรไฟล์อยู่ที่มุมขวาบนของหน้าจอ ขั้นตอนที่ 2 เลือกถอนเงิน เมื่อเข้ามาที่หน้าบัญชีแล้ว ให้มองหาปุ่มที่เขียนว่า ถอนเงินหรือ Withdraw แล้วกดเข้าไปเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 3 เลือกวิธีการถอนเงิน ในหน้านี้จะมีตัวเลือกวิธีการถอนเงินหลายแบบ เช่น การโอนผ่านบัตรเครดิต เดบิต e-wallet หรือแม้กระทั่งการโอนผ่านธนาคาร เลือกวิธีที่สะดวกที่สุดสำหรับคุณ แนะนำเลือกถอนเงินผ่านบัญชีธนาคารจะเข้าเร็วที่สุด ทริคเพิ่มเติม ฝากเข้าด้วยบัญชีไหน ต้องถอนด้วยบัญชีนั้นนะคะ ขั้นตอนที่ 4 กรอกจำนวนเงินที่ต้องการถอน เมื่อเลือกวิธีการถอนแล้ว กรอกจำนวนเงินที่ต้องการถอน พร้อมใส่รายละเอียดตามขั้นตอนให้ครบถ้วน เช่น ชื่อ สกุล เลขที่บทธนาคาร เบอร์โทรศัพท์ จำนวนเงิน และกดยืนยันการถอนเงิน ขั้นตอนที่ 5 รอการอนุมัติ เมื่อคุณกดยืนยันไปแล้ว กระบวนการถอนเงินจะอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ ซึ่งอาจใช้เวลาสักครู่ ขึ้นอยู่กับวิธีการถอนที่คุณเลือก อย่างไรก็ตามคุณสามารถตรวจสอบ สถานะการถอนในแอปได้เช่นกัน เวลาทำการใช้เวลา 1-3 วันทำการนะคะ ขั้นตอนที่ 6 ตรวจสอบเอกสาร ในบางกรณีจะมีการขอเอกสาร Book Bank ในการหากทางแอปพลิเคชัน IQ Option ขอตรวจสอบหน้า Book Bank แนะนำให้ถ่ายรูปให้ชัด เพื่อยืนยันกับทางระบบเพื่อการถอนเงินที่รวดเร็วค่ะ และนี่คือขั้นตอนการถอนเงินจาก IQ Option ที่ง่ายและไม่ซับซ้อน เพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอน คุณก็สามารถถอนเงินได้แล้ว อย่าลืมติดตาม BO Academy Thailand สำหรับทริคดีๆ แบบนี้นะคะคำเตือน การซื้อขาย Binary Option และ CFDs มีความเสี่ยงสูง และอาจไม่เหมาะสำหรับนักลงทุนทุกคน โปรดลงทุนด้วยความระมัดระวังและไม่ใช้เงินที่คุณไม่สามารถสูญเสียได้